ครับก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลนาถ่อนนะครับมาร่วมบริจาคโลหิตนะครับท่านช่วยประชาสัมพันธ์ท่านที่จะตรวจเจาะเลือดนะครับเพื่อหาความเข้มข้นของเลือดร่างกาย นะครับก่อนที่จะ เจาะเลือด มีเครื่องดื่มนะครับโดยท่านผอ.กศน.กับคณะครูนักศึกษานำมาไว้ที่หน้าหอประชุมนะครับ บริการ ออกไปที่ศาลานะครับด้านหน้าไว้บริการท่านนะครับ ล้วนแล้วได้รับมาจากนะครับ หัวหน้าส่วนราชการนะครับพี่น้องที่มีจิตอันเป็นกุศลมาสนับสนุน การบริจาคอาจจะ ไม่ได้บริจาคทุกคนนะครับแต่ว่า ผมต้องขอขอบคุณท่านจากใจจริงเบื้องต้นให้ท่านมาลงทะเบียนก่อนไปมอบให้ท่านนะครับเพราะว่าวันนี้เมื่อท่านเสียสละเดินทางของเลือดนะครับ ตามเกณฑ์ที่ทางหลักการแพทย์กำหนดไว้นะครับให้ท่านลงทะเบียนไว้ก่อนนะครับเพื่อที่ผมจะได้ทำหนังสือขอบคุณ3อำเภออำเภอเรณูอำเภอเรณูนครแล้วก็มาอยู่อำเภอธาตุพนมนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวอำเภอธาตุพนมที่มีจิตใจดีงามหลายท่านบอกผมว่า วันนี้อาจจะมีคนมาบริจาคโลหิตไม่มาก เนื่องจากใกล้งานเทศกาลงานบุญเยอะมากนะครับแม้กระทั่งนี่ผมอีกสักครู่ผมก็จะเดินทางไปเทศบาล นะครับตำบลนาหนาดเพราะว่ามีพิธีรดน้ำดำหัว คนบอกว่าอาจจะมีคนมาบริจาคโลหิตไม่มากนะแต่ไม่เป็นความต้องขอชื่นชมนะครับเหมือนกับผมได้พูดคุยในที่ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านไว้ว่า อำเภอธาตุพนมของเรานั้นมีพี่น้องประชาชน มากนะครับ เป็นอันดับ2รองจากอำเภอเมืองนครพนม เป็นอันดับ2จาก12อำเภอ ของจังหวัดนครพนมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากเรามีการประชาสัมพันธ์ นะครับผ่านทาง พี่น้องอสมสำคัญคือท่านนายก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมดนะครับทั้งท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบล ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่านปลัดเจ้าหน้าที่นะครับสมาชิก สภานะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทุกภาคส่วนช่วยกันประชาสัมพันธ์ พี่น้องประชาชนซึ่งเป็นผู้ที่มีพื้นฐานเป็น ชาวพุทธอยู่ในเมืองธาตุพนมแห่งนี้ใต้บารมีของพระธาตุพนมนะครับเรามีจิตใจดีงามอยู่แล้วขอเพียงให้บอกว่าวันไหนที่ใดนะครับเราก็พร้อมที่จะมาทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ทั้งสิ้น ทุกท่านที่มา คณะแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่นะครับสมาชิกเหล่ากาชาด ทุกส่วนราชการหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่กำนันผู้ใหญ่บ้านท่านนายกองค์กร